ต้มน้ำค่ะเพื่อนๆ จะลวกปลาดุกค่ะ ที่จะทำอะไรนะ ต้มปลาร้าค่ะ นี่ก็ไปเอาตะไคร้มาแล้วค่ะ <laughs> ในสวน ใบมะกรูดนิดหน่อย เดี๋ยวสายๆก็ใส่อีก เสียดายไฟค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุก ล้างเกลือ ล้างเกลือ ล้างแป้งมันแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด น้ำร้อนๆก่อน ร้อนหรือยังจ้าน้ำ ยังค่ะ เดี๋ยวให้เดือดๆก่อนค่ะ <laughs> กล่องกระดาษค่ะ กล่องพวกหลอดไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ที่มาใส่ในบ้าน เราจะเอาใส่ถุงขยะก็เกะกะ เปลืองถุง ก็เอามาเผาไฟดีกว่า มาจุดไฟ พวกปลา พวกกระดูกหมู พวกอะไรพวกเนี้ยที่เราทำอะค่ะ เราชอบลวกน้ำเขาทิ้งซะก่อน ครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นเนื้อก็อาจจะสองครั้ง น้ำร้อนนะคะ พวกไขมันพวกอะไร เขาจะได้ออกไป น้ำจะได้ใสๆหน่อย ลม